The Truth เจาะลึกจริง
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะทัพพม่าแตกยับค่ะทหารเมียนมาเกือบร้อยยอมวางอาวุธขอหน่วยเฉพาะกิจราชมนูข้ามมาไทยค่ะ ต้านไม่ไหวแล้วค่ะฐานเจดีย์ขาวเบอร์โดค่ะแตกแล้วนะหลังโดนกองทัพกะเหรี่ยงทิ้งระเบิดถล่มหนักทหารเมียนมา 62 นายค่ะยอมวางอาวุธขอข้ามเข้าเขตไทยทหารไทยตึงกำลังเข้มแนวชายแดนค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะจากกรณีของสถานการณ์การสู้รบนะด้านตรงพื้นที่ชายแดนอำเภอพบพระและอำเภออุ้มผางจังหวัดตากทหารกะเหรี่ยงค่ะได้เปิดศึกปะทะเดือดกับทหารเมียนมาอย่างต่อเนื่องค่ะโดยเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะมีรายงานว่าทหารกะเหรี่ยงกองกำลัง KNLA ปะทะเมียนมาต่อเนื่องเพื่อโจมตีฐานเจดีย์ขาวหวังยึดให้ได้ค่ะซึ่งสถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมาตรงข้ามอำเภอพบพระจังหวัดตากกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยงนะหรือว่า KNLA ของสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงอิสระหรือว่า KNU ค่ะได้ใช้อากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนค่ะทิ้งระเบิดเป็นระยะระยะตลอดทั้งคืนจนถึงเช้าค่ะพร้อมนำกำลังเข้าประชิดฐานใช้ปืนกลจรวดปืนซุ่มยิงโจมตีทหารเมียนมากองพันทหารราบที่ 8 ฐานเจดีย์ขาวบ้านเบอร์โดอำเภอสุการีจังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงสหภาพเมียนมาค่ะซึ่งอยู่ด้านตรงข้ามบ้านห้วยน้ำนักหมู่ที่ 4 ตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากห่างจากแนวชายแดนประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะโดยพันเอกณัฐกรเรือนติ๊บค่ะผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจราชมนูได้สั่งการให้ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 กองกำลังนเรศวรและหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ 34 ได้มีการจัดกำลังเพิ่มความเข้มข้นในการลาดตระเวนและก็นำอาวุธยิงสนับสนุนเข้าที่ตั้งตามแผนเผชิญเหตุเพื่อป้องกันการลุกล้ำอธิปไตยของกองกำลังติดอาวุธต่างชาติล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 24 พฤษภาคม 2568 ค่ะมีรายงานว่าผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจราชมนูนะกองกำลังนเรศวรได้เปิดเผยถึงสถานการณ์สู้รบบริเวณแนวชายแดนประเทศเมียนมาที่ติดอยู่กับประเทศไทยการสู้รบอยู่บริเวณด้านตรงข้ามบ้านห้วยน้ำหนักหมู่ 4 ตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากห่างจากชายแดน 1 กิโลเมตรโดยหลังจากทหารเมียนมาค่ะได้ใช้อากาศยานแบบ Y-12 และทิ้งระเบิดจำนวนประมาณ 30 ลูกค่ะได้โจมตีกองกำลัง KNLA บริเวณพื้นที่โดยรอบฐานเจดีย์ขาวบ้านเบอร์โดอำเภอสุการีจังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงสหภาพเมียนมา ซึ่งผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือว่า KNLA นะกองพันทหารราบที่ 28 พลน้อยที่ 6 และสนธิกำลังกับกองกำลังปกป้องประชาชนที่ต่อต้านสภาบริหารทหารเมียนมาหรือว่า PDF ค่ะจำนวน 500 นาย ปฏิบัติการโจมตีทหารเมียนมากองพันทหารราบที่ 8 และกองพันเคลื่อนที่เร็ว 104 สังกัดกองพลทหารราบเบาที่ 44 ที่บ้านเบอร์โดนะอำเภอสุการีจังหวัดเมียวดี ตรงข้ามกับบ้านห้วยน้ำนักหมู่ที่ 4 ตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากและสามารถยึดที่มั่นฝ่ายทหารเมียนมาได้ค่ะล่าสุดทหารเมียนมาจำนวน 62 นายค่ะพร้อมด้วยอาวุธติดต่อฝ่ายกะเหรี่ยงนะเพื่อขอมอบตัวพร้อมกับการวางอาวุธทั้งหมดค่ะซึ่งฝ่ายต่อต้านยอมรับตามธรรมเนียมของทหารไม่ทำร้ายทหารเมียนมาแต่ทำการปลดอาวุธจากนั้นค่ะฝ่ายทหารเมียนมาได้ประสานทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูขอข้ามมาเขตไทยที่ท่าข้ามวังวนบ้านห้วยน้ำนักฝ่ายทหารไทยก็ควบคุมตัวไว้ทั้งหมดค่ะซึ่งข่าวแจ้งว่าทหารเมียนมามีทั้งสิ้นนะทั้งหมดเนี่ย84 นายค่ะมาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ตั้งแต่ปี 2564 เคยถูกฝ่ายต่อต้านไปโจมตีเพื่อยึดแต่ไม่สำเร็จค่ะแต่การโจมตีครั้งนี้ของฝ่ายต่อต้านทหารเมียนมาปฏิบัติการโจมตีอย่างหนักทำให้ฝ่ายเมียนมาไม่สามารถต้านทานได้จึงขอวางอาวุธและมอบตัวค่ะและก็ฝ่ายเมียนมาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย 11 คนค่ะสาหัส 4 คนเสียชีวิตในพื้นที่สู้รบจำนวน 18 คนและหลบหนีไปได้จำนวน 4 คนเบื้องต้นทหารบก.ควบคุมชก.ราชมนูได้ให้ความช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมและอยู่ในการควบคุมตัวเพื่อดำเนินกรรมวิธีต่อไปค่ะอย่างไรก็ดีค่ะฝ่ายทหารไทยยังคงตรึงแนวชายแดนบริเวณบ้านหมื่นรือชัยนะแล้วก็บ้านรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระซึ่งฐานทหารเมียนมาอีกที่นะที่มี2แห่งเนี่ยก็คือที่ค่ายกะแนเลนะแล้วก็ค่ายทีบาโบค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะ
แหล่งข่าวเผยลับเจ้าหน้าที่ลาวบุกกวาดล้างวิสามัญคนในหมู่บ้านแถบชายแดนไทยลาวอ้างเกี่ยวข้องว้าแดง เดือดอีกแล้วค่ะหลังจากที่แหล่งข่าวเผยข้อมูลลับเจ้าหน้าที่ลาวบุกกวาดล้างวิสามัญคนในหมู่บ้านแถบชายแดนไทยลาวล่าตัวผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกองกำลัง
ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะ
เรียกได้ว่ายังมีความคืบหน้าให้ได้ติดตามกันอยู่นะคะสำหรับประเด็นชายแดนหลังจากที่ฐานทหารลาวโดนถล่มก็ได้มีกระแสข่าวออกมาหลายขั้วค่ะบางก็ว่าเป็นเพราะการหักหลังกันระหว่างธุรกิจการค้ายาบางก็ว่าเป็นกลุ่มต่อต้านรัฐบาลนะคะแต่จนกระทั่งวันนี้ทางการลาวก็ยังไม่มีการฟันธงค่ะว่ากลุ่มดังกล่าวคือฝ่ายใดอย่างชัดเจนล่าสุดนะคะทางด้านของสำนักข่าวชายขอบก็เปิดเผยข้อมูลจากแหล่งข่าววงในนะคะเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 68 ค่ะแหล่งข่าวด้านความมั่นคงเปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีที่กลุ่มกองกำลังไม่ทราบฝ่ายปิดล้อมแล้วก็โจมตีฐานทหารลาวบริเวณชายแดนเมืองปากทาแขวงบ่อแก้วสปป.ลาวค่ะซึ่งอยู่ด้านตรงข้ามกับชายแดนอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายล่าสุดสถานการณ์ในพื้นที่ยังคงตึงเครียดเนื่องจากทางการลาวได้กวาดล้างจับกลุ่มแล้วก็วิสามัญกลุ่มติดอาวุธที่โจมตีฐานทหารลาว 4 จุดจนนายทหารลาวเสียชีวิตหลายรายค่ะแหล่งข่าวกล่าวว่าภายหลังจากการที่กองกำลังของทหารลาวในพื้นที่และบางส่วนถูกส่งมาจากส่วนกลางได้เดินทางเข้าไปที่หมู่บ้านตั้งแต่บ้านด่านเมืองปากทาไปทางใต้นอกจากนี้ยังเข้าปิดล้อมหมู่บ้านเจียงตองซึ่งทางการลาวเชื่อว่าเป็นแหล่งซ่องสุมของฝ่ายกองกำลังไม่ทราบฝ่ายโดยมีการวิสามัญคนในหมู่บ้านไปแล้ว 4-5 คนโดยหมู่บ้านเจียงตองชาวบ้านส่วนเป็นกลุ่มลาวสูงนะคะหรือม้งทางการลาวเชื่อว่าคนในหมู่บ้านแห่งนี้กว่า 90% เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วก็ได้ยึดแท่นปั๊มยาบ้าได้ 2 เครื่องหลังจากมีการวิสามัญคนที่ทางการระบุค่ะว่าเกี่ยวข้องกับการโจมตีฐานทหารแล้วก็ได้จับกุมชาวบ้านไป 40 กว่าคนนำตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปสอบสวนที่ส่วนกลางในทันทีทำให้มีความเป็นไปได้ค่ะว่าอาจจะมีเรื่องของกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะดูแล้วทางการลาวให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากแหล่งข่าวกล่าว แหล่งข่าวยังบอกอีกว่าขณะนี้ชาวบ้านที่เหลืออยู่ในหมู่บ้านเจียงตองต่างก็พยายามหลบหนีออกจากหมู่บ้านทั้งหมดค่ะโดยบางส่วนเข้ามาอยู่บริเวณแถวห้วยทรายน้อยหรือแถวบ้านด่านอำเภอเมืองปากทาที่อยู่ใกล้กับเมืองห้วยทรายห่างกันประมาณ 20 กิโลเมตร ขณะนี้สถานการณ์กลับมาตึงเครียดเพิ่มขึ้นค่ะการที่ทหารลาวแล้วก็เจ้าหน้าที่ต้องปรับแผนในการควบคุมสถานการณ์เพราะมีการเปลี่ยนพื้นที่กบดานแล้วก็ยังมีคนในกลุ่มกองกำลังที่ปะทะกับทหารหลบหนีออกมาขออาหารชาวบ้านกินขณะที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากโซเชียลของลาวค่ะเกี่ยวกับการวิสามัญคนในหมู่บ้านว่ารู้ได้อย่างไรว่าคนที่ถูกยิงนั้นเกี่ยวข้องกับการโจมตีฐานทหารแหล่งข่าวกล่าวแหล่งข่าวยังบอกอีกว่าขบวนการค้ายาเสพติดในประเทศลาวเชื่อมโยงกับกลุ่มทหารว้าที่ผลิตยาเสพติดบริเวณชายแดนไทยพม่าและสามเหลี่ยมทองคำโดยทุนยาเสพติดของทหารว้าจำนวนหนึ่งก็ได้เข้าไปฟอกเงินโดยการซื้ออาคารและห้องพักรวมทั้งลงทุนทางธุรกิจในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำของเจ้าเวยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ผู้สื่อข่าวสายทหารหลุดลับค่ะเขมรปล่อยข่าวภายในทำอะไรให้รีบทำเพราะรัฐบาลชุดนี้อ่อนแอและเกรงใจกัมพูชา เหลือจะเชื่อค่ะนักข่าวอาวุโสปูดลับข่าวภายในเขมรชี้ชัดเจนรัฐบาลไทยอ่อนและเกรงใจกัมพูชาจะบุกรุกอะไรให้รีบทำในขณะนี้ ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งอ้นจะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันที่ทาง The Critics และก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะไปติดตามกันเยอะๆนะคะเรียกได้ว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเดือดระอุแบบที่ไม่มีพักกันเลยค่ะแถมเพิ่มระดับการยั่วยุขึ้นทุกวันค่ะเหมือนกับว่ากัมพูชาเนี่ยก็ไม่ได้เกรงใจประเทศไทยเลยแม้แต่น้อยหลายๆคนก็เลยมองว่าหรือเพราะว่าเขมรเนี่ยมองว่าผู้นำเขาสนิทสนมกับผู้นำไทยก็เลยคิดว่าจะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นหรือเปล่าโดยล่าสุดค่ะทางช่อง YouTube ของ MCOT News FM 100.5 นะคะในรายการลับลวงพรางค่ะซึ่งผู้ดำเนินรายการนะคะก็คือคุณวาสนานานุ่วมและอัญชลีพรกุสุมสองผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารชื่อดังนะคะเปิดเผยข้อมูลสุดอึ้งค่ะทั้งคู่เนี่ยก็พูดถึงเรื่องของสถานการณ์ชายแดนในขณะนี้นะคะว่าออกท่าทางไปในแนวส่งสุดๆแต่ที่น่าสนใจค่ะก็คือคุณอัญชลีพรเนี่ยก็หลุดถึงประเด็นที่ทางฝั่งของกัมพูชาปล่อยข่าวพากันพูดกันค่ะว่าทุกครั้งที่รัฐบาลนี้มาในกัมพูชาเขาจะพูดว่าทำอะไรให้รีบทำช่วงนี้เพราะรัฐบาลค่อนข้างที่จะอ่อนแอแล้วก็เกรงใจเขาเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นเป้าหมายที่คุณอยากได้ให้ทำช่วงนี้แล้ว
หมายถึงว่าสถานการณ์มันแบบ
เขมึงเกลียวขึ้นทุกที
มัน ไม่ได้ดีขึ้นเลยอะแล้วยิ่งทอดระยะเวลามันนานขึ้นเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นถึงความไม่เด็ดขาดของเราด้วยนะพี่อัน
มันจะตรงตามที่เขาปล่อยข่าวนะ
อืม
คุยกันเล็กตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนู้นน่ะว่าทุกครั้งที่รัฐบาลนี้มาในกัมพูชาเขาจะพูดว่าจะทำอะไรให้ทำช่วงนี้
อืมค่ะ
เพราะว่ารัฐบาลอ่อนแอแล้วค่อนข้างที่จะเกรงใจเขา
<chuckles> เออเนี่ยแหละ
เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นเป้าหมายที่คุณคิดว่าคุณอยากได้ ที่คุณอยากจะกระดึบกระดึบกระคืบอะไรขึ้นมาเนี่ย ให้ทำในช่วงนี้
ใช่นะ
นี่คือข่าวที่ปล่อยในกัมพูชา ตอนแรกก็ไม่เชื่อนะเล็ก
อืม <chuckles>
ตอนแรกไม่เชื่อ เขาประเมินว่าเขาประเมินอย่างนั้นน่ะ
คือ ใช่คือกัมพูชาเขาคิดแบบนั้นไง
เอาจริงๆเหรอ นี่พี่คิดว่าพี่ได้ยินคนเดียวนะ
อ่า ใช่พี่ก็คือเป็นที่รู้กันก็เหมือนจริงๆแล้วเนี่ยถ้าต้องบอกนะว่าทหารไทยอ่ะตอนแรกเขาก็คิดบวกว่ารัฐบาลนี้มาเนี่ยชายแดนจะสงบเรียบร้อย
อืม ค่ะ ค่ะ
ความร่วมมือที่ชายแดนเนี่ยก็จะแบบดีมากจะทำให้ชายแดนเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกันแต่มันไม่ใช่เลย
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
The Truth เจาะลึกจริง